สวัสดีจ้า แม่ฝนพากินพาทำมาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้แม่ฝนก็พามากินตำหน่อไม้เด้อจ้ะพี่น้อง ตำแบบมั่วๆ จำสูตรบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ตำใส่ปลาหมึกจ้ะ มาพี่น้องมากินนำกัน ผักแกล้มก็มียังบ่หลาย ก็มีกวางตุ้ง กวางตุ้งดอก แล้วก็ถั่วพู แล้วก็ผักชีนิดหน่อย บักแตงนำนิดนึง มากินเลยจ้า ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ ตำหน่อไม้ กินกับข้าวเหนียว ปลาหมึกหน่อย แซ่บ ไผยังบ่เคยตำ ตำส้มหน่อไม้ ลองเอาไปตำเบิ่งเด้อ แซ่บ ตำใส่ปลาหมึก ใส่กุ้ง ใส่ได้เบิด หิวข้าวแฮง กินอยู่หลังบ้าน เอ้ย กินอยู่ข้างบ้าน ฮ้อน ข้างบ้านมันบ่มีหลังคา มันฮ้อน แซ่บมากเลย โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ฮ้อน ฮ้อน แข็ง บรรยากาศมันอบอ้าวมากเลย ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด ใส่ปลาหมึกหน่อย บ่ค่อยมักปานใดปลาหมึก สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ความแซ่บ ต้องไปตำกินเด้อ อร่อยมาก เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย ฮ้อน เอาล่ะพี่น้องจ้า แม่ฝนก็จะพอแค่นี้ละจ้ะ ไผที่เข้ามาเห็นคลิปแม่ฝนก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะ คิดสิ่งใดก็สมหวังปรารถนาทุกๆคน คิดได้เงินก็ได้เงิน คิดได้ทองก็ได้ทองจ้า แม่ฝนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้แม่ฝนแหน่เด้อจ้ะ ซอยเป็นกำลังใจให้แม่ฝนเฮ็ดคลิปออกมาเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย